สวยจังเลย วันนี้เข้าป่าหาเห็ดนะคะ แต่ยังไม่ทันได้เดินไปถึง <laughs> ป่าเห็ดเลยค่ะ หอบและ มาดูกันนะว่าจะได้เห็ดหรือว่าได้อะไรนะคะ ตอนนี้อยู่ในป่าแล้ว สตรอเบอรี่ป่านะคะ ใช่ไหมพี่สา
ถูกต้องสตรอเบอรี่ป่า
มัน ยังยังไม่ทันได้ไปถึงป่าเห็ดเลยค่ะ เจอสตรอเบอรี่ป่าก่อน
เยอะมาก
อุ้ยเยอะมากเลย เยอะมากเลยค่ะ แต่มันลูกเล็กมากเลยเห็นไหมแดงๆ
เล็กแต่หวานนะ
เห็นไหมคะแดงๆ
แต่หวาน
เจอแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร <laughs> เยอะมากเลยเนี่ย เนี่ย ตะปุ่มตะป่ำ นะคะ แต่สิ่งที่เราต้องการนะคะ ไม่ใช่สิ่งนี้นะคะ เนี่ยดูดิ เยอะมากเลยนะ แต่มัน กินไม่ได้ เจอแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ว่า อยากเห็นเป็นบุญตาสักครั้ง ธรรมชาติเขาดีมากเลยนะคะ เขาจะมีแบบว่า ทาง เดินให้คนนะคะ มาปั่นจักรยาน มาเดินออกกำลังกายนะคะ นู่นไงมีคนเดินอยู่ตรงนู้นนะพี่สา เขาก็น่าจะมาหาเหมือนกันนะเนาะ ใช่ปะ มีคนเดินอยู่เหมือนกันนะคะ เย้อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนแล้ว เจอแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้ว่า ที่นี่เงียบสงบมากเลยนะคะ แล้วเราก็เจอแต่เห็ดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่ามัน มันกินไม่ได้อ่ะ สิ่งที่เราต้องการนะคะก็คือเห็ดผึ้งหวานนะคะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเจอเปล่านะคะ แต่เราก็เห็น ทากค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเห็ดมันคืออาหารของทาก เอานะคะ ดอกแรกค่ะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เป็นบุญตา เป็นบุญตาของสิริมากเลยนะคะ เนี่ย มาเก็บเห็ดในป่าสวิตเซอร์แลนด์ครั้งแรกนะคะ อีกแล้วนะคะ แต่อันนี้ดอกเล็กนะคะ เย้ดีใจจังเลย ถึงไม่ได้เองนะคะ แต่ก็ได้เห็น <laughs> หุย นี่นะคะ เห็ดผึ้งของเรา เย้ อ่ะพี่สา <laughs> มาเที่ยวกับพี่สานะคะ คนพาเข้าป่า <laughs> ของสิรินะคะ เจอแล้วดอกกระต้อยหนึ่ง <laughs> แก่แล้วนะคะ เราก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้แหละ นี่นะคะ
กินเลยค่ะ
เห็ดไม่ได้แต่กินข้าวก่อนเลย
แต่พี่จะรอ
เดินรอเลย
เผื่อเผื่อกินข้าวแล้วเผื่อตรงหน้ายังไงอะ
เออ ยุงเยอะมาก
ดูไปดูด้วยนะ
ห่อใส่ถุงมากินแบบนี้เลยเนี่ย
เหมือนบ้านเราเลย
เออ ข้าวไข่เจียวนะคะ กินกลางป่า อืม อืม อร่อยอ่ะ อารมณ์เหมือนห่อข้าวไปกินที่โรงเรียนนะคะ ให้พี่เขาหา หาเห็ดรอหิวข้าว ตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาอีกเมืองหนึ่ง นั่งรถไฟมา หากับพี่เขา อืม อืม วันนี้อากาศมัน มันชื้นๆอ่ะ ยุงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม มีคนมาหาเหมือนกันนะคะ หิวอ่ะอีกแล้วค่ะ อุ้ย มันน่ารักกระจุ่มกระจิ๋มมากเลยอ่ะ อุ้ย ถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปก่อน <laughs> ตามสไตล์ของสิรินะคะ น่ารักมากมาย <laughs> เห็ดนะ
พี่พี่กินเห็ดอยู่ต็า
เห ด ดูดิเห็ดนะคะ นี่หนึ่งสองสามสี่
ฮะ เนี่ยพี่เหยียบอู้
อุ้ย
เสียดายมาก
เอ๊ะ
นะ ได้ได้หลายอยู่
ไออันนี้ด้วยนะคะ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อ่ะโอ้ยนี่ด้วย
อย่าอย่าเหยียบ แป๊บหนึ่งได้โทรหามาเจ้หนูเอาพี่หาสิริก่อนมีดอกนึง
ไอ นี่นะคะ มาเป็นกลุ่มเลยนะคะ นู่นนะคะสามสี่ดอก
อ่าฮะ
เมื่อกี้เหยียบไปแล้วอ่ะแบบ เมื่อกี้เหยียบไปแล้วเนาะ
ใช่
หนู หนูเหยียบคอหักเลยอ่ะ
อ่า
อุ้ยนี่นะคะ มันกำลังเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้นะคะ
อ่าอ่าใช่แกะหน้าแกะ พี่พี่รีบ
นี่ ขอหน่อย เฮ้ย เห็ดผึ้งนะคะ
แอกกรีกรีเลยโอ้เนี่ยไม่น่าเหยียบเลยอ่ะเสียดาย
เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อันนี้มันอยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยนะคะ
ใช่
อุ้ย ได้เป็นสิบดอกเลยนะเนี่ย
ใช่เก็บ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 
นะคะกอเดียวนะมันอยู่กันแบบนี้เลยนี่ไงพี่สาอีกอะ
เก็บ ฮะ
ผึ้งนะคะ แต่ว่ามันแก่แล้วนะคะ ดอกเบลอเลย
ดีดีหาเชื้อมันจะมีเชื้ออยู่แถวนี้
ดูขาเขานะคะขาใหญ่มาก
เกิดมาได้ไงเกิดมาได้ไง
ทำไมฉันไม่เห็นตอนที่มันยังไม่แก่นี่นะคะ มัน
โอ้โห
มันแก่แล้วทิ้งเขาไว้ตอนนี้นะคะ
มันจะมีเชื้อมัน
เราก็เจอแบบ คู่แข่งเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเช้าเจอไปสอง สาม สี่ ตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่ง อยู่ข้างหลังนู่นนะเห็นไหมแป๊บๆ ไปหาเห็ดต่อ อีกแล้ว เจออีกแล้วนะคะ มันแบบสะดุดตามาก นี่นะคะไปไอ้ที่กรี๊ดนะมันใช่อะไรนะดิฉันเห็นทากตัวเล็กๆ นี่ เอ้ย อย่าสิ นี่นะคะ ดอกนี้ดอกใหญ่มาก เท่าที่แบบว่าเก็บมาในวันนี้นะคะ แล้วก็ดอกสวยด้วยนะคะ นี่ เฮ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้น ครั้งแรกนะคะ กับการเข้าป่าเก็บเห็ดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ <laughs> เฮ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ หาต่อก่อน แล้วนะคะ อันนี้ เจออีกแล้วนะคะ เคลียร์เคลียร์ นี่นะคะ แล้วนี่นะคะ เราจะมาแย่งอาหารสัตว์นะคะ วันนี้
แย่งอาหาร
อะไรไหมคะ เห็นดอกเห็ด อุ้ย ฉัน นี่ เห็น หักเลย หัวหัก หัวหักเลย เจออีกแล้วค่ะ
บอกป่านี้ไม่
โอ้
ป่านี้ไม่ผิดหวัง
ดอกสวยมาก
ป่า ป่านี้ไม่ผิดหวัง
ป่าเขาสวยดีนะคะ นี่เขาเป็นป่าอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มันจะชอบเกิดตามแบบนี้ มอสแบบเฟิร์น เอ้ย แบบมอสแบบนี้นะคะ มันจะอยู่กัน เนี่ยประมาณนี้แหละค่ะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เห็ดเบื่อ เห็ดพิษ เห็ดเบื่อว่าสันเดเห็ดพิษค่ะ <laughs> เห็ดเบื่อนั้นภาษาอีสานบ้านข่อยเองค่ะ นี่เห็ดอะไรนะพี่สา
มาโลนิน
ว้าว ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
มาโลนิน
เห็ดแม่มดนะคะแต่ว่ามันกินไม่ได้นะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้มาโลนิน อันนี้มาโลนิน
มันเป็น เห็ด
อันนี้ทวดมาโลเน่น
ขามันจะเป็นสีแดงๆใช่ไหมพี่สา
ใช่ขาแดงๆ
นี่นะคะ
เป็น
เขากินได้ใช่ไหมแต่มันมีพิษสะสมใช่ปะ
ใช่พิษสะสม
เออนะคะ
แต่ไม่ควรเอาไปกินนะบอกให้ นี่อีก
นี่เจอเป็นกอเลยเมื่อกี้นะ นี่นะคะนี่
เนี่ย นี่นี่ดูดูดอกใหญ่ดูดอกใหญ่ดูดอกใหญ่นี่
นี่ก็ด้วยนะคะนี่ก็ด้วยโอ้ยนี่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 ฮะแป๊บนึง
นี่ ดูดอกใหญ่นี่
เดี๋ยวหนูสิเหยียบได้หรอพี่สา
นี่นี่ดอกใหญ่นี่
โอ้ยนี่ โอ้ยอันนี้ดอกใหญ่นะคะ
พี่ยังบอกแล้ว ตรงนี้คุ้นๆมากก็เหมือนที่พี่เคยได้อ่ะ
นี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยให้ดู โอ้ยหามั้ง นี่นะคะ นี่นี่นี่ มาเป็นแถว โอ้ย มันอยู่เป็นจุ่มกันเนาะ นี
นี่ดอก่สวยมากดีเอ้ย พี่ยังบอกดูดีๆ
โอ้
เก็บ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  นี่ดี
อืม
สวยมาก
อืม นี่นะคะ อย่าถามนะคะว่าที่ไหนเพราะว่า อ่า พี่เขาพามาค่ะอย่า อืม นะคะนี่ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือผลงานของพวกเราในวันนี้นะคะ มาเก็บ เห็ดผึ้งหวานใช่ไหมคะพี่พี่สา
ใช่ เห็ดผึ้งฟาง
เห็ดผึ้งป่านะคะที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็คือจะบอกว่า ดอกเห็ดเขาแบบ นี่อย่างนี้เลยนะคะ โอ้ย หวังว่าเพื่อนๆจะ enjoy กับทริปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะพี่สา
อืม
หันหน้ามาหาหน่อย ไหนอะ
ฮัลโหลบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันทริปหน้านะคะ
เอ้ย
<laughs>
วู้ ก็ได้พอแกงอยู่อะค่ะ มีเห็ดอันนี้ด้วยนะ เห็ดอะไรนะพี่สา
มารู้นิน
มาโรเน่นนะคะ มาโรเน่น ก็ได้ ได้พอแกงอยู่เนาะ นี่นะคะ แบบนี้ เดินป่าที่สวิตเซอร์แลนด์คือแบบดีมากนะคะ อันนี้นะคะเป็นถนนข้างหลังนะ คือรถไม่สามารถเข้ามาวิ่งได้นะคะ พวกรถจักรยานยนต์นะคะพวกมอเตอร์ไซค์เนาะ
ใช่ ฮัลโหล
<laughs> แล้วก็รถอ่ายนต์นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาไม่ได้ ทางนี้เปล่า
ทางนี้ปะวะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเดินในป่าที่เนี่ยมันสบาย สบายมากเลยนะ คือเนี่ยที่บอกว่ารถยนต์วิ่งไม่ได้ แต่เขาก็ทำทางไว้ เพื่อน่าจะให้สำหรับรถขนไม้นั่นแหละเนาะ โอ้ สนุกมากๆค่ะเดินป่าที่สวิตเซอร์แล
พี่ว่ามีอีกนะ
นด์ เก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ด
แต่ว่ามีอีกนะ
ไปเก็บเห็ด
พี่ว่ามีอีกนะ
อุ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาเหนื่อยแล้ว ไปแล้วค่ะ
เยอะเลยนะ